สัตว์ ช่วยอะไรก็ไม่รู้เหี้ย สุขสันต์วันเกิด ควายขอให้มึงอะ มีสุขภาพแข็งแรง อะไรนะปีเนี่ยปีพบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดปี คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังซะเป็นส่วนใหญ่ จะให้แม่งสมหวังทุกเรื่องเป็นไปไม่ได้เลยไอ้สัตว์ มึงอยากคิดอะไรมึงคิดเอาเองเลยกูไม่อยากคิดให้มึงหรอกเหี้ยแม่ง คนดีๆเขาทำกันไม่แบบมึงเนี่ย เออคลิปดีๆมีให้แค่ทำแม่งไม่ทำให้กูทำคลิปด่าอวยพรวันเกิดบ้าไปควายแม่ง แล้วกูก็เสือกทำด้วยนะโหใจกูทำด้วยอะไรเนี่ย สัตว์ มึงก็แก่แล้วนะ เออกูก็แก่แล้ว ทำอะไรก็ไม่รู้ นะของฝันกูก็ไม่มีอะไรจะให้มึงหรอกนะ อ่า กูงั้นกูขอฝากอะไรมึงอย่างละกันกูฝากหลานกูละกันใบเตยนะ